สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาเข้าครัวกันอีก ในเมนู แกงป่าปลาช่อนนานะคะ วัตถุดิบหลักก็คือปลาช่อนนะคะ เนื้อปลาช่อนนะคะพริกแกง ผักก็มีหน่อไม้ต้มนะคะ หน่อไม้สดต้ม มะเขือเปราะ แล้วก็ถั่วฝักยาว ที่ขาดไม่ได้ก็คือ กระชาย พริก แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ผักอีกอย่างหนึ่งหอมๆก็คือใบกะเพราค่ะ เดี๋ยวจะเตรียมเครื่องตัดเรียบร้อยแล้วเราจะมาแกงกันค่ะ เพื่อนคะ เครื่องปรุงของเราพร้อมแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาแกงกันเลยค่ะนะคะ แกงง่ายๆนะคะ อันดับแรกเราก็เอาน้ำมันพืชใส่ประมาณ2ช้อนพอเพื่อผัดพริกให้หอมๆไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อน เราสามารถนำพริกเนี่ยใส่ได้เลย เราสามารถนำพริกใส่ได้เลย เพราะว่าจะได้ไม่ร้อนมากนะคะ แล้วเราก็ผัดให้เหลืองหอมดีพอพริกแกงได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ ก็เอาปลาลงเลยค่ะนะคะ ผัดเนื้อปลา ให้เนื้อปลาสุกไปสักประมาณ 20-30% นะคะ สุกไปประมาณ 20-30% กลับไปกลับมาแบบนี้นะเพื่อนนะคะจะได้ไม่คาวนะคะ พอปลาสุกลักษณะนี้แล้วเนี่ยนะคะ เราก็เอาผักใส่ได้เลยค่ะ ผักทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ใส่เลยค่ะนะคะ เราอาจจะเติมน้ำเล็กน้อยนะคะ แกงเดือดดีแล้วนะคะ ปลาก็สุกแล้ว สุดท้ายก่อนปิดไฟนะคะ เราก็จะโรยผัก สุดท้ายก็คือใบโหระพาใบกะเพรานะคะ เพราะว่าแกงป่าเนี่ยใบกะเพราจะเข้ากันดีนะคะ ปกติแล้วเนี่ย บางท่านก็อาจจะใช้กะเพราควายหรือใบยี่หร่านะคะ แต่อันนี้ของเราใช้กะเพราธรรมดากะเพราขาวกะเพราแดงเนี่ยแหละค่ะนะคะ เรียบร้อยก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เป็นไงคะสีสัน แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน แกงป่าปลาช่อนนาของเรา สีสันน่าทานไหมคะ อร่อยมากนะคะเพื่อน เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ถ้าชอบกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับเมนูกับข้าวของเราอีกมากมายสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อน สวัสดีค่ะ